สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้กรรมกำลังไล่ล่า ประยุทธ์วันนี้พังเพราะตัวเองและบริวาร น่าอนาจใจยิ่งนักที่จนถึงวันนี้ประยุทธ์ จันทร์โอชา ยังไม่เข้าใจสถานการณ์ของตนเองในสายตาของประชาชน ยังเชื่อตามคนรอบข้างโดยเฉพาะข้อมูล ไอ โอ ที่เขียนเลียแบบไม่กระดากปากว่าสารพัดจะดี สารพัดจะมีผลงาน และทั้ง ไอ โอ กับสลิมที่หัวปักหัวปั๊ม เกลียดชังคนชื่อทักษิณพยายามที่จะขุดผีมาหลอกหลอนผู้คนว่าคุณทักษิณอยู่เบื้องหลังการขับไล่ประยุทธ์ คุณทักษิณจ้างสื่อมวลชนให้เขียนด่าและขับไล่ประยุทธ์ โชว์ผลงานที่ด้อยสติปัญญากันอย่างเต็มที่ แย่ตรงที่ประยุทธ์ดันเชื่อว่านี่คือผลงานที่จะช่วยให้รอด ทั้งๆที่ปม แปด ปี ตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ทั้งประชาชน ทั้งนักวิชาการ และทั้งสื่อมวลชน เขายืนอยู่บนหลักการ ว่าประยุทธ์เป็นนายกมาครบ แปด ปีแล้วจริงๆ จึงอยากเห็นความสง่างาม ไม่ใช่ความพยายาม ที่จะแถตีความเพื่อประโยชน์ตัวเอง และไม่มีใครอยากที่จะเห็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม แทรกแซงการทำหน้าที่ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เพราะแม้ว่าจะถูกแต่งตั้งขึ้นมาในยุคประยุทธ์ครองอำนาจ แต่ก็ต้องตั้งมั่นในการทำหน้าที่อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม ไม่เอียงเข้าข้างใคร ไม่ใช่ว่าผู้คนสงสัยหรือหวาดระแวงไปเอง แต่เพราะคนข้างกายที่ประยุทธ์กระเตงอุ้มใช้งานนั่นแหละ ที่ทำให้ผู้คนทั้งสังคมสงสัย ก็คือดอนปรมัตถ์วินัยที่ออกมาเป็นตุเป็นตะว่าครม.รู้ล่วงหน้าอยู่ก่อนแล้วว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีมติสั่งให้ประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่นายก ถามง่ายๆ ดอนรู้ได้อย่างไร รู้มาจากไหน เพราะศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่ต้องรักษาคำวินิจฉัยไว้เป็นความลับ ก่อนที่จะมีมติใดๆออกมา จะไปเที่ยวบอกใครก่อนลงมติไม่ได้ ว่าจะลงมติอย่างไร ผลจะออกมาอย่างไร เจตนาจะอวดว่ารู้ล่วงหน้า แต่กลับพลอยพาให้แย่มากขึ้น เพราะการรู้ล่วงหน้า แปลว่าจะต้องมีการไปคุย ซึ่งทำให้สงสัยว่าคุยกับใคร แทรกแซงหรือไม่ นี่คือหนึ่งในคนข้างกาย ที่พาให้ย่ำแย่หนัก เช่นเดียวกับการทำหน้าที่กระบอกเสียงคนใหม่ รีบเร่งหวังทำผลงาน แต่กลายเป็นยิ่งทำให้แย่หนักมากขึ้น ทั้งการที่โต้เขาไปทั่ว จนกลายเป็นการสร้างศัตรูให้นายเพิ่มขึ้น แถมยังทำให้นายกลายเป็นคนที่ยิ่งดูด้อยมากขึ้น เพราะในขณะที่ผู้นำนักบริหารคนอื่นๆ เขาใช้วันหยุดทำงาน แต่กับประยุทธ์ กระบอกเสียงกลับทำให้เห็นภาพคนที่ทำแต่เรื่องส่วนตัว ซึ่งประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไร นอกจากจะพัง เพราะตัวเองที่ยึดมั่นถือมั่น จนเหมือนกับการหลงตัวเองแล้ว ยังพังเพราะคนรอบข้างด้วย งานนี้ประยุทธ์มีโอกาสร่วงสูงวาระร้อนสะเทือนบัลลังก์ นับถอยหลังเกมอำนาจระทึก เรียกได้ว่ายังคงเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมือง ที่จะต้องลุ้นระทึกกันต่อไป สำหรับประเด็นร้อน วาระแปดปีที่อาจจะกลายเป็นจุดพลิกผันในเกมอำนาจ หลังจากนี้ ถึงแม้ที่ประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะเปิดฉากแบบหักปากกาเซียน ในการพิจารณาคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีของบิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสองประกอบมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่หรือไม่ ด้วยการมีมติเอกฉันท์รับคำร้องนี้ไว้พิจารณาวินิจฉัยและให้บิ๊กตู่ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วัน พร้อมทั้งมีมติเสียงข้างมาก ห้าต่อสี่ สั่งบิ๊กตู่หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยโดยมีการคาดการณ์ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน ก่อนที่จะมีคำวินิจฉัยที่เป็นข้อยุติ ทั้งนี้การที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งบิ๊กตู่หยุดปฏิบัติหน้าที่ถึงแม้จะมองได้ว่าเป็นการชักฟืนออกจากกองไฟ ก่อนที่สถานการณ์การเมืองบนท้องถนนจะร้อนแรงไปมากกว่านี้ และยังเป็นการหยุดวิกฤตศรัทธาที่อาจจะรุกลามบานปลายมาถึงศาลรัฐธรรมนูญได้อีกทางหนึ่ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงกระบวนการขั้นต้นของการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ ส่วนปลายทางของคำวินิจฉัยในเรื่องดังกล่าวยังเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยาก ด้วยสถานการณ์การเมืองที่เริ่มคุกรุ่นมากขึ้นทุกขณะจากชนวนเหตุวาระร้อนแปดปี ส่งผลให้มีการปลุกกระแสการเมืองข้างถนนกันมากยิ่งขึ้น โดยที่กลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหมดต่างเห็นพ้องต้องกันว่าบิ๊กตู่หมดครบวาระแปดปี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมแล้ว และก็ต่างหวังที่จะได้ฟังผลการตัดสินที่ถูกใจ แต่การจะยึดเอาความถูกใจเป็นที่ตั้ง คงจะไม่ใช่คำตอบทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ เพราะจะต้องยึดหลักความถูกต้องของหลักกฎหมายเป็นสำคัญ ซึ่งก็ต้องรอดูผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ จะเป็นไปในทิศทางใด โดยแนวทางคำวินิจฉัยที่ถูกพูดถึงกันในช่วงที่ผ่านมาประกอบด้วย สาม แนวทางประกอบด้วยแนวทางที่หนึ่ง ครบวาระ แปด ปีในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งหากศาลรัฐธรรมนูญตีความในแนวทางนี้จะถือได้ว่าบิ๊กตู่ครบวาระ แปด ปีแล้ว และต้องพ้นจากตำแหน่งนายกโดยปริยาย แนวทางที่สอง ครบวาระ แปด ปี ในวันที่ ห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และแนวทางที่สาม ครบวาระ แปด ปี ในวันที่ แปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หากศาลรัฐธรรมนูญตีความในแนวทางทั้งสองนี้ บิ๊กตู่จะสามารถเป็นนายกได้จนครบวาระรัฐบาลชุดนี้แต่ หากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามแนวทางที่หนึ่ง จะต้องเข้าสู่กระบวนการสรรหานายกตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งอาจจะทำให้พรรคร่วมรัฐบาลมีปัญหาในเรื่องบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งนายก สำหรับการต่อสู้ในชั้นศาลนั้นเนติบริกรวิษณุเครืองามรองนายกได้ออกมาเปิดเผยว่าทีมกฎหมายของบิ๊กตู่ได้ทำคำชี้แจงไว้แล้ว และอาจจะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเร็วกว่า สิบห้า วันตามกรอบเวลาที่กำหนด ขณะที่ในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลในซีกของขั้วอำนาจก็มีการประเมินว่าคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่จะออกมาหลังจากนี้น่าจะเป็นไปในทิศทางบวกกับบิ๊กตู่ โดยยึดหลักคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในการวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของบิ๊กตู่สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วงเล็บสี่หรือไม่ เนื่องจากเห็นว่าเข้าข่ายเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐเป็นลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่ง ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์วินิจฉัยว่าตำแหน่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ไม่ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ แต่ขณะเดียวกันก็ยังคงมีสัญญาณความไม่แน่นอนด้วยเช่นกัน เพราะการวินิจฉัยปมร้อนในเรื่องดังกล่าว นอกจากจะต้องพิจารณากันที่ตัวบทกฎหมายแล้ว อาจจะต้องมีการพิจารณาไปถึงสถานการณ์ของประเทศด้วย ดังนั้นหากในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือน หลังจากนี้สถานการณ์ภายในประเทศยังเต็มไปด้วย การชุมนุมบนท้องถนน ก็อาจจะเพิ่มโจทย์ในการตัดสินคดีดังกล่าว ที่จะต้องเป็นที่ยุติ และมีส่วนในการแก้ปัญหาของประเทศด้วยทั้งนี้ในเรื่องของการบริหารงานการเมืองในฐานะ รักษาราชการแทนนายกของบิ๊กป้อม คงจะไม่มีปัญหาด้วยความที่เป็นผู้มากบารมีทางการเมือง ที่เจนจัดในเรื่องของการคุมเกมอำนาจ จึงไม่มีอะไร น่ากังวล แต่วาระสำคัญที่จะต้องจับตาระหว่าง การทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายก หนีไม่พ้นการแต่งตั้งโยกย้ายตำแหน่งสำคัญ ทั้งทหารตำรวจและมหาดไทย ที่รอจ่อคิวอยู่ดังนั้นจุดนี้อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนขุมกำลังอำนาจ ทั้งทหารตำรวจมหาดไทย ภายใต้อำนาจเต็มของบิ๊กป้อม ซึ่งอาจจะส่งผลลากยาวไปถึงเกมวางฐานอำนาจสำหรับการเลือกตั้งปี หกหก ซึ่งงานนี้จะเป็นการพิสูจน์ฝีไม้ลายมือบิ๊กป้อมอีกจุดหนึ่งว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนในการนั่งตำแหน่งรักษาการราชการแทนนายกจะสามารถฉายแววเปล่งรัศมีเพียงพอที่จะก้าวไปสู่การเป็นผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกในบัญชีที่พรรคพลังประชารัฐเสนอในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงนี้ได้หรือไม่ ขณะเดียวกันเวลาหนึ่งเดือนหลังจากนี้ยังเป็นบทพิสูจน์ถึงความสัมพันธ์สองปอ พี่ป้อมน้องตู่ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวปีนเกลียวระหองระแหงกันมาโดยตลอดจนกลายเป็นความสัมพันธ์งอนแงนดังนั้นห้วงเวลานี้อาจถือเป็นบทพิสูจน์ความกลมเกลียวของพี่ใหญ่น้องเล็กว่าจะเหนียวแน่นจนสามารถก้าวผ่านปมร้อนนี้ไปได้หรือไม่หรือจะกลายเป็นช่วงเวลาที่รอยร้าวความสัมพันธ์บาดลึกลุกลามไปมากกว่าที่เป็นอยู่จากคำยุแยงของผู้สนับสนุนแต่ละฝ่ายจนทำให้เรือเหล็กไปไม่ถึงฝั่งฝันหรือไม่ อย่างไรก็ตาม มองเกมการเมืองถึงแม้บิ๊กป้อมจะมีอำนาจในการยุบสภาแต่หากประเมินบริบททางการเมืองในปัจจุบันแล้วการจะยุบสภาในห้วงเวลานี้คงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากเนื่องจากพลพรรคการเมืองทุกฝ่ายต่างก็ยังไม่มีความพร้อมที่จะเข้าสู่สนามเลือกตั้งขณะที่กติกาเลือกตั้งเองก็ยังไม่มีความพร้อมกฎหมายลูกเลือกตั้งยังไม่แล้วเสร็จยังไม่ได้ประกาศใช้จึงไม่ใช่จังหวะเหมาะที่จะตัดสินใจยุบสภา ขณะที่พรรคพลังประชารัฐก็ยังไม่พร้อมลงสู้ศึกเลือกตั้งอย่างเห็นได้ชัดจากกระแสความนิยมที่หล่นบูบชนิดที่ว่าหากมีการเลือกตั้งในเร็ววันนี้อาจจะกลายเป็นการเตะหมูเข้าปากใครก็ไม่รู้ซึ่งก็สอดคล้องกับท่าทีของพี่ใหญ่พรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคเพื่อไทย ที่เดินเกมขย่มอำนาจรัฐบาลแค่กลางซอยโดยการเสนอให้บิ๊กตู่ประกาศลาออกเพื่อเปิดทางให้สภาเลือกนายกคนใหม่และเลือกที่จะไม่โยนข้อเสนอแบบสุดซอยด้วยการกดดันให้รัฐบาลยุบสภาล้างกระดานอำนาจเพื่อให้กลับไปสู่การเลือกตั้งดังนั้นด้วยบริบทความไม่พร้อมทั้งหมดทั้งมวลจึงเป็นไปได้ว่าการใช้อำนาจยุบสภาของรักษาราชการแทนนายกคงไม่เกิดขึ้นสุดท้ายแล้วห้วงเวลาหนึ่งเดือนนับจากนี้คงเป็นการนับถอยหลังที่ลุ้นระทึกสำหรับบิ๊กตู่ซึ่งเปรียบไปแล้วคงไม่ต่างกับการเดินบนเส้นด้ายที่โอกาสร่วงจากบัลลังก์อำนาจยังมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์บางกอกทูเดย์ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับ